ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast
น้ำตาลเทียมสามารถทำให้ฟันผุได้หรือไม่ น้ำตาลเทียมหรือสารให้ความหวานมีหลายประเภท เช่น ไซลิทอล นอกจากไม่ทำให้ฟันผุแล้ว ยังมีฤทธิ์ในการต่อต้านแบคทีเรียได้อีกด้วย กระบวนการเกิดฟันผุเกิดได้จากเมื่อเราทานแป้งหรือน้ำตาลเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเราจะย่อยแป้งหรือน้ำตาลให้กลายเป็นกรด ซึ่งกรดจะทำลายผิวฟันของเรา โดยการที่จะค่อยๆสลายเอาแร่ธาตุที่เรียกว่าแคลเซียมฟอสเฟตที่อยู่ในฟันออกมา สลายออกไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดเป็นรูผุ แต่ว่าน้ำตาลเทียมที่เรียกว่าไซลิทอลจะทำให้แบคทีเรียนั้นเข้าใจผิดว่าไซลิทอลนั้นคือน้ำตาลธรรมชาติ แบคทีเรียก็จะกินไซลิทอลเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แบคทีเรียไม่สามารถย่อยสลายไซลิทอลได้ แล้วแบคทีเรียก็จะตาย สารให้ความหวานประเภทไซลิทอลเป็นสารที่ช่วยให้ความหวานและสามารถยับยั้งแบคทีเรียพวกนี้ไปในตัวอีกด้วย ฉะนั้นอาหารที่ใส่ความหวานที่เรียกว่า Sugar Free แต่ว่ายังมีความหวาน ก็จะใส่สารความหวานประเภทไซลิทอลเหล่านี้เข้าไป รวมไปถึงยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปากบางประเภท ที่เราแปรงแล้วรู้สึกถึงความหวาน ก็เป็นเพราะว่าใส่สารไซลิทอลเข้าไป นอกจากมีรสชาติที่ดีและใช้ง่ายแล้ว ยังสามารถช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย แต่ในยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากไม่ได้ใส่ไซลิทอลเพียงอย่างเดียว บางยี่ห้อยังใส่พวกซัคคารีนหรือขันทศกรลงไปด้วย ซึ่งมีคุณสมบัติให้ความหวานแต่ไม่ช่วยในการต่อต้านแบคทีเรีย ซึ่งต่างจากไซลิทอล
และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com.